ส่งสัญญาณกันบิดไปทางไหนไม่ทิศเออ บิดบิดไว้บิดไว้บิดไว้บิดไปอีกอย่างเงี้ยนะเอาเว้ยนัทพงษ์เว้ย เอาเว้ย เอาบิดบิดบิด เอาบิดเอ้ยนัทพงษ์ออกแรงหน่อย เอา ไปหาเพื่อนซีที่คุณคิดว่าแข็งแรงที่สุดมาช่วยดิ เออเรียกมาเรียกมา เฮ้ยมามามาสองคนมาเลยขึ้นมาขึ้นมา ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยดิเอาให้หลุดทีเถอะนี่ เอาช่วยกันยืนหนีบอย่างนี้เลยหนีบคู่เลยหัวท้ายเลยเออแล้วส่งสัญญาณกันหยิบไปทางไหนไม่ทิศ เออ จะเห็นว่าปูนกาวมันไม่เต็ม เลยเห็นไหมแต่เวลาเราบิดแล้วออกแรงให้มีแรงเฉือนให้มันขาดทำไมปูนกาวไม่เต็มเออ รู้ไหมเพราะอะไร เราก็ก่อบนพื้นที่เรามองว่าเรียบแล้วเห็นไหมอาจารย์ แต่นี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมก่ออิฐมวลเบาคิวคอนแถวแรกทุกครั้งเขาต้องขึ้นด้วยปูนอะไร ปูนทรายปรับระดับเหมือนอิฐมอญอาจารย์เพราะว่าพื้นที่เรามองว่าเรียบเนี่ยแท้ที่จริงแล้วมันเรียบไหม ไม่เรียบหรอกครับเทขัดมันก็เป็นคลื่นเวลาเราเคาะอิฐหน้าตักไม่เสมอมันก็จะไม่ติด นี่คือมุกที่ผมแกล้งให้มันห่างเพื่อให้พวกเราเห็นภาพนะโอ้ยรอดบุญบิดไว้กู เกือบไป หยอกเล่นนะครับฝากจริงๆนะเดี๋ยวดูใหม่